มา update ข่าว IT ที่น่าสนใจเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้กับ Kengkawiz ในทันไอทีค่ะ เมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงสรุปงาน Mobile World Congress กันไปนะคะ ว่าตอนนี้เขามีเปิดตัวอะไรยังไงไปบ้าง แต่ยังค่ะ ความล้ำไม่หยุดอยู่แค่นั้น เพราะว่าหลาย ๆ ค่ายเปิดตัวกันมาแบบถี่ยิบ วันนี้ก็เลยจะมา update เรื่องของ Mobile World Congress กันเพิ่ม เริ่มต้นค่ายแรกวันนี้ด้วย Nokia เลยค่ะสำหรับค่าย Nokia งานนี้เนี่ยเปิดตัวมาถึง 5 รุ่นรวด 4 สมาร์ทโฟนกับอีก 1 feature phone ค่ะสำหรับสมาร์ทโฟนตัวแรกที่เปิดมาก็คือ Nokia 9 Pureview ที่มาพร้อมกับกล้องหลัง 5 ตัวเป็นรุ่นแรกของโลกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีมือถืออีก 2 รุ่นที่มาพร้อมกับกล้องคู่หน้าจอใหญ่สเปคพร้อมใช้งานในราคาไม่ถึง 6,000 อย่าง Nokia 4.2 แล้วก็ Nokia 3.2 รวมถึงมีมือถือ Android Go Edition อย่าง Nokia One Plus และก็ปิดท้ายด้วย feature phone อีก 1 ตัวค่ะ Nokia 210 ตัวนี้เนี่ยราคาพันกว่าบาทแต่แบตเตอรี่ standby ได้นาน 1 เดือน หลักๆเลยที่หลายๆคนรอคอยก็คือ Nokia 9 Pureview นั่นแหละค่ะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปมาพร้อมกับกล้องหลังถึง 5 ตัวด้วยการใช้เลนส์ไซส์ทั้งหมด แล้วก็ทุกตัวเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเทคโนโลยี Light แล้วก็การประมวลผลจาก Qualcomm นะคะทำให้กล้องในรุ่นนี้เนี่ยสามารถเก็บภาพถ่ายได้ดีขึ้น มี Dynamic Range ที่กว้างขึ้น แล้วก็ยังเก็บ Depth Match ได้ถึง 12 ระดับด้วยค่ะ โดย 5 เลนส์จะเป็นเลนส์เก็บสี 2 ตัว แล้วก็อีก 3 ตัวจะเป็น monochrome นะ ซึ่งการที่ถ่ายกล้อง 5 ตัวพร้อมกันแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถเก็บแสงได้ดีกว่าเดิมถึง 10 เท่าเลยค่ะ และนั่นก็หมายถึงว่ารายละเอียดของภาพก็จะมีมากขึ้น เราสามารถมีลูกเล่นอื่นๆ อย่างเช่นการปรับระยะโฟกัสหลังการถ่ายภาพได้ด้วย ส่วนเรื่องของสเปคอื่นๆ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่ 5.99 นิ้ว ซึ่งหน้าจอนี้เป็น 2K รองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้กระจกหน้าจอ แรมให้มาที่6 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB กล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 3,320 มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไร้สาย และก็มาพร้อมกับค่าการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP67 ด้วย ส่วนราคาเปิดตัวอยู่ที่ 699 เหรียญ หรือถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 นิดๆมาต่อกันที่อีกหนึ่งค่ายนะคะ อย่าง Sony งานนี้ในงาน Mobile World Congress เนี่ยเขามีการเปิดตัวมือถือ 4 รุ่นรวดเลยค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขามีการปรับชื่อตระกูลใหม่นะคะ จากที่เดิมเป็น XZ blah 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 ตอนนี้ไม่และจะใช้เป็น Xperia ต่อด้วยชื่อรุ่นหรือว่าตัวเลขไปเลย รวมถึงในซีรีส์นี้ก็มีการปรับเรื่องของขนาดหน้าจอให้เป็น 21:9 ที่เป็น Cinema Wide แล้วด้วย ซึ่งสัดส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนเดียวกับภาพยนตร์ที่ฉายในโรงหนังนะคะ ส่วนหลายๆคนที่บอกว่า อ้าว แล้วฉันจะไปหาดูไอ้สัดส่วนแบบนี้ 21:9 เนี่ยจากที่ไหน อันนี้ทางค่ายเขาก็บอกว่าไป partner กับทาง Netflix เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเนื้อหาไหนๆซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องไหนที่มันรองรับสัดส่วนนี้ มันจะทำการแสดงให้แบบอัตโนมัติค่ะ นี่ยังไม่รวมการไป partner กับเกม อย่างเช่นพวก Epic Game ที่ทำให้ Fortnite เนี่ยสามารถรองรับการแสดงผลแบบ 21:9 ได้ด้วยนะ และเห็นเขาบอกว่ายังมีไป partner กับค่ายเกมอื่นๆ ที่กำลังจะตามมา หนึ่งในนั้นก็คือ ROV ด้วยค่ะ โดยรุ่นท็อปอย่าง Xperia 1 งานนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดก็เป็น 4K แล้วด้วยค่ะ มาพร้อมกับที่สแกนลายนิ้วมือที่อยู่ข้างๆตัวเครื่อง หน่วยประมวลผลเนี่ยใช้เป็น Snapdragon 855 นะคะ ให้แรมมาที่6 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB รองรับ microSD card เพิ่มเติม ส่วนกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลัง 3 ตัวความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ ก็จะมีกล้องหลักกล้องซูม แล้วก็กล้องมุมกว้าง 135 องศา งานนี้เขาบอกว่ามีการปรับปรุงมาให้ถ่ายภาพได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายภาพในที่แสงน้อยค่ะ ส่วนเรื่องของวิดีโอเองงานนี้หายห่วงเพราะว่า Sony เขาขึ้นชื่อเรื่องของวิดีโออยู่แล้ว แต่ว่าในรุ่นนี้มีการอัปเกรดมากขึ้น จับใส่กันสั่นมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงกันสั่นให้ดีกว่าเดิมด้วย นี่ยังไม่นับรวมเรื่องของการรองรับการถ่าย 4K HDR แบบ 21:9 ตามขนาดของหน้าจอเลยนะ และก็รวมถึงเขามีแอปตัดต่อที่เรียกว่า Cinema Pro มาให้ใช้ด้วยค่ะ กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับ 3D Creator แบตเตอรี่ 3,330 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว รวมถึงตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่นตามค่ามาตรฐาน IP68 แม้ว่ารุ่นนี้ยังไม่ระบุราคา แต่ว่า Sony บอกว่าจะเริ่มขายช่วงกลางปีนี้ เพราะฉะนั้นสาวกคนไหนที่อยากได้รุ่นท็อปตัวนี้แล้วก็อดใจรอกันอีกนิดนะคะ มาต่อกันด้วยรุ่นกลางบ้างดีกว่าอย่าง Xperia 10 หรือว่า Xperia 10 ค่ะ เจ้าตัวนี้ลดขนาดหน้าจอลงมาอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็มีการปรับลดสเปคหน้าจอเนี่ยเป็น Full HD Plus แต่ยังคงอัตราส่วนที่เป็น 21:9 เหมือนเดิม เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่องก็มีเหมือนเดิม CPU เนี่ยใช้เป็น Snapdragon 630 นะคะ RAM 3 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB และก็รองรับ microSD card ด้วย กล้องหลังใช้เป็นกล้องหลังคู่ตัวหนึ่ง13 ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่ง5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,870 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับการชาร์จเร็วด้วย ส่วนอีกหนึ่งรุ่นก็คือ Xperia 10 Plus หรือว่า Xperia 10 Plus เนี่ยจะมีการอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้านะคะ ก็คือมาพร้อมกับหน้าจอสไตล์เดียวกัน ใหญ่ขึ้นนิดๆเป็น 6.5 นิ้ว เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือยังอยู่ที่ด้านข้างตัวเครื่องเหมือนเดิม ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon 636 แล้วค่ะ แรมอัพมาให้เป็น4 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB มาพร้อมกับการรองรับ microSD card กล้องหลังคู่ตัวหนึ่ง12 ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่ง8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาที่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วด้วย ปิดท้ายด้วยรุ่นน้องเล็กสุดของซีรีส์นี้อย่าง Xperia L3 นะคะ รุ่นนี้เน้นเด่นที่การอัดแบตเตอรี่มาให้เยอะค่ะ 3,300 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว แต่ก็มีการปรับลดสเปคหลาย ๆ อย่างลงมา อย่างเรื่องของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นหน้าจอ 5.7 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ HD+ อัตราส่วนก็ถูกปรับนะคะ เป็นอัตราส่วนเดิม 18:9 แม้ว่าเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ด้านข้างตัวเครื่องเหมือนกับรุ่นพี่ แต่ CPU เปลี่ยนมาเป็น MediaTek Helio P22 แล้วนะ RAM ให้มา 3 GB หน่วยความจำภายใน 32 GB รองรับ micro SD card เพิ่มเติมค่ะ ส่วนกล้องหลังเป็นกล้องหลังคู่ตัวหนึ่ง13 ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่ง2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลค่ะ แม้ว่าทั้ง 3 รุ่นหลังยังไม่ได้ประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ Sony บอกว่าสิ้นเดือนนี้จะเริ่มวางขายในบางประเทศแล้วล่ะ และนี่แหละค่ะคือข่าว IT ที่น่าสนใจประจำวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีความล้ำจาก Mobile World Congress ต่อ ส่วนจะมีรุ่นไหนเปิดตัวมาบ้าง เดี๋ยวเตรียม update กันได้ 8 โมงเช้านะคะ